สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Oulongxan เนาะตอนนี้น้องอูอยู่ที่ทะเลอยู่อ่าแขวงแทงหวาอยู่เวียดนามเนาะทุกคนเดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งภาพบรรยากาศของคนอยู่เวียดนามมาเล่นน้ำทะเลบอกเลยว่าหลายแหงหลายแหงหลายว่าอันนี้ก็เป็นการมาเวียดนามครั้งแรกของน้องอูแล้วก็ได้มาเที่ยวทะเลอีกเนาะก็สิให้ทุกคนเบิ่งภาพบรรยากาศนำกันเนาะเฮามานำกันกับหลายๆคนเนาะแต่ว่าอู้ก็บ่ได้เล่นน้ำทะเลเนาะเพราะว่าบ่ได้เอาโซ่งขาสั้นมาแล้วก็อากาศมันก็ร้อนแด่นี่ บรรยากาศ ของคน ลิมาลินน้ำทะเลบอกเลยว่าหลายแหงทุกคน
ถ้ามีโดรนเมื่อกี้นี่สวยมากนะเนี่ย
แต่ว่าเขาสิมีการ์ดป้องกันในทุกคนนี่ การ์ดป้องกันคือประมาณว่าถ้าแบบว่าเวลาอัน เวลาอัน น้ำขึ้นมาแหงแล้วเขาจะให้คนเข้ามาในนี้เนาะคนกลับคืนเข้ามานี่โอ้มีคนมาขายน้ำแน่นี่ ประมาณนี้ โอ้ อันนี้เป็นวันธรรมดาได้แต่ว่าคนมาลิ้นหลายแหงแต่นี่เป็นเวลาประมาณสี่โมงเนาะ โอ้ โอ้สุดยอด ตอนนี้เรากำลังงงกับอันนี้เราอยู่ อ๋อ มันเป็นอันนี้ ตอนนี้คือเรามาฮอดทะเลเวียดนาม แต่เราบ่มีบ่ได้ซื้อชุดไม่อย่างมาลิ้นเลยทุกคน ธรรมดาต้องใส่โซ่งขาสั้นเสื้อแขนสั้นเนาะในการมา แต่ว่าเราแบบ ไม่มีเลยเจ้าค่ะ ต้องนุ่งเสื้อก่อนบอกว่า
กันนุ่งเสื้อก่อนแล้วเนาะ
เดี๋ยวก่อนดู นี่เขามีเสื้อเวียดนามทุกคน เสื้อเวียดนาม แบบนี้ อย่างวะ โอ๊ย เอาประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคน ไป
ไป
นี่คือเสื้อทำมาเที่ยวทะเลเนาะ
โอ้ผมมาเที่ยวดีกว่าคันที่คันที่ย่านดำบัดนี้
ไป ภาพบรรยากาศ เดี๋ยวอุ้ยปวดเกิบก่อน
บ่บ่
มีเกิบคู่เดียวอีกแล้วเนี่ย ใช่
ไปไหมหอยบ่ไป ไปบ่ไป อ๋อ จับเอาจับเอา ไปรีดรถไปน้ำเขาไอ้ฝ่ายกันได้
ตอนนี้เราลงมาทะเลเนาะ โอ้ คน น้ำทะเล คักแฮะ โอ้ ภาพบรรยากาศ ขึ้นมาแหงขนาดอาบนี่เป็นแต่เย็นสุดเลย อ๋อ โอ้ คนบอกหลายคนนะ คนหลายแห่หลายว่ะทุกคน อยากอาบอยู่แต่ว่าบ่ได้เอาชุดอย่างมาเลยโซงขาสั้นก็บ่มีเอาเครื่องมาเวียดนามแต่สองสามชุดเนาะเพราะว่าเนื่องจากเฮาขี่รถอันนั้นมาแล้วมัน มันรถมันน้อยมันเต็มทุกคนนี่ ทะเลอยู่เวียดนาม คักแหงก็บ่คิดบ่ฝันนะว่ามื้อนึงตัวเองที่ได้แบบว่ามาเที่ยวฮอดเวียดนามได้มาเที่ยวทะลอกทะเลได้กินอาหารที่บ่เคยกินได้อย่างที่แบบแปลกๆกะเป็นประสบการณ์ชีวิตแบบอีกอย่างหนึ่งเลยทุกคนอยู่เขตนี่ก็คืออันนี้ขนาดเป็นมื้อวันวันธรรมดาเด้บ่แม่นวันข้าราชการเขาก็ยังคือแบบว่ามาลิ้นน้ำทะเลแบบหลายหลายแห่งอู้ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น นี่ หลายแห่ง น่าเล่นอยู่เนาะพี่ไฟเนาะ
เออน่าเล่นน่าเล่น
เล่นบ่ล่ะ
คนเยอะดีนะอยากเล่นอ่ะ
เออไปเปลี่ยนเครื่อง
แต่ว่าถ้าขึ้นไปไม่มีน้ำจืดได้อาบมันแสบนะ
มันต้องเที่ยวขึ้นไปอาบอยู่ในห้องพัก
มันมันร้อนมันแสบนะ
เนาะ
แต่ว่าทะเลของเขาก็ก็ไม่ถือว่าดำนะเนาะ
เนาะเขาเบิ้งอยู่ไกลๆคือว่าดำ
ทราย
คนที่นี่ขาวๆเขาเลยไม่ย่านแดดเท่าไหร่
อาจจะเป็น
เออใช่ใช่ใช่เขาบ่ย่านแดดเลยแบบเพราะว่าเบิ้งแต่ละคนที่มาเล่นน้ำนี่คือมีแต่คนขาวๆทั้งนั้นเลย
แม่น อย่างเฮานี่นี่ โอ้ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
อู้กะแล่เลย ช็อกโกแลตเลย
คนกู
ฮะ
เขาเป็นปาร์ตี้ปาร์ตี้ไฟ
อ๋อ ไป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  หมดเต็มเลย
ลอยมาก็ได้แบบตัวยังไง
เรียกบูมา
ก็ให้เที่ยวเอง
เล่นยักษ์ประเด็นให้ยูล่าให้เต้นกินเครื่องกันเร็ว
นี่ทุกคนเขียนคำว่า oulongxan ไว้นี่เนาะ อยู่ในทะเล oulongxan ฮ่า <laughs> นี่ สวยมาก งามแหง คนยุบยุบยุบหลายแหง บริเวณนี้คนหลายแห่งอยากไปอาบน้ำเด้อาบน้ำทะเล จะย่าแหละ นี่เพิ่นมีฮับถ่ายรูปเลยเนาะ ถ่ายรูปแสนแปดทุกคน แห้งย่างมาย่างมาคนแห้งหลายเขาหลายเขา เต็มเลย เต็มโอ้
น้ำคันเหรอ
โห คนหลายเอ๊ะคุณนะ กันประมาณห้าโมงแล้วนะคนยังลุลั่งไปอาบน้ำเต็มอยู่ทุกคน โอ้อันนี้เป็นบริเวณอยู่อ่าซัมเซินนะทุกคนเนาะอยู่บริเวณเขาเจ้ากะซีฟากนั้นเขาเจ้ากะซีขายเครื่องเป็นโรงแรมแล้วก็ขายของอยู่ของกิน แล้วก็สิมีรถไฟฟ้าคอยบริการเนาะแล้วก็มีรถแท็กซี่นี่ เจริญแห่งบ้านเมืองเขานะพ่อ ก็สิมีบูธเบียร์ฮานอยเบียร์อยู่ฮัน คุณตัวโยย
อ่ายืนอยู่
รู้สึกยังไงบ้าง
ฮะ
เหนียวเนาะ
กระคากดีอยู่
แต่มันเหนียว
แต่เราบ่อยากลง
อืม
แรกๆคืออยากลงอยู่ในแต่หูซึกว่า
สาว สาวเวียดมีแต่คนผิวขาวงามเนาะ
ยืนแล้วเหนียว
ผิวนี่ขาวคนเวียดนามนะ
เอาจะเห็นเส้นเลือด
เห็นจนฮอดเส้นเลือด บ้านเฮาแล่คือท่านนี่
อีบุรุษเขากับขาวกัน
นะ
บุรุษเขากับขาวกัน
มาโดนข่าวกันบ่ ผม
ผิว
อืม เด็กน้อยสิไปใส่บูฮูตอนนี้นั่งลิ้นแถวๆนี้ก่อน บางคนก็ลงไปอาบน้ำบางคนก็ขึ้นมาละ เวียดนามนี่มี Wi-Fi ฟรีเลยกดเข้าไปแล้วตัวใดฟรีเขาเข้าไปใช้ได้เลยสบายขนาดโอ้สะดวกสบายลุงเด่นเนาะ
แรงด้วย แล้ว Wi-Fi ตั้งแต่ผมทำ YouTube มา Wi-Fi เวียดนามอะ ซิมซิมมือถือแหละคลิปสามสิบนาที อัพสองอัพสามนาทีอ่ะ
มีมีมียูพีไฟ
บ่ก็เลือกตัวมันบ่มี
มีเลือกที่มันบ่มี
ตัวไม่มีกุญแจไหม
ได้ป่ะ อ่านี่
ไม่มีกุญแจไง
ลิ้นไปเลยวันนี้นานจากลิ้นซ้ำไหน
คักเนาะ
แล้วไวด้วย
เออไวอีกได้ประเด็นนะ
เต็ม speed อ่ะไม่มีไม่มี
อู้เวียดนามนี่น่ามาเที่ยวอยู่สะดวกสบายอยู่
เต็มไม่มีกัก
มันมีกักเลย
อะไร
เดี๋ยวข้ามทางกันก่อนเนาะ ข้ามทางเพื่อจะย่างไป กับที่พัก
นั่งกินอ้อยวะ
กินไม่อย่างวะ
กินอ้อยกิน
โอ้ เอิญแขกเต็มเลย อืม ในจืนลูกซีนเนี่ยนะ
กินบ่กินบ่
กินก็กินแล้วแต่
กินบ่ อะไร ขอไฟมากวุ่น
มาถ่ายที่นี่
ใส่ใส่มะนาว น้ำอ้อยอยู่เวียดนาม
จำได้
อืม
มันไม่เป็นต้องบอกแล้ว
แซ่บอยู่เลย
แซ่บบ่ตัว อ่ะ
หอม
หอม
กินแล้วมีแห้งมีแห้ง
เราพยายาม
กินแล้วมีแห้ง
เรา หวดเลย
แม่น้ำอ้อยบ่บ่เนี่ย
น้ำอ้อย
น้ำไว้น้ำมะนาว
น้ำอ้อยผสมมะนาว
น้ำอ้อยมักนาว
อ้อยมะนาว
ผสมวุ้น
ผสมวุ้น ครั้งแรกที่ได้กินแบบนี้
ว้าว
ว้าว นี่ตัวย่อยมากขนาดไหนแบบนี้
อืม
อาหารตัวย่อยมาก
แป้ง
แป้งอะไรโรงเรียน
แป้งทอดแล้วชุบแป้งทอด
เนาะ อ๋อ มีซอสมักเล่นให้จำ
ซอสพริกมั้งนี่
นี่
ก็คือบ่เฮ็ดเป็นตอนนี้เฮาเนาะ
ตัดรส
กระโดดตัว
เราเลยแล้วกัดล้วน
โอ้เย็นนะดิ
สิกินอะไรก่อนละบัดนี้
อันนี้ก่อนนี่ใส่อีกใส่อีกนี่
กูมีตัดเลยเนี่ยจิ้มเนาะ เพื่อเราเลยสวรรค์
นี่ นี่ คักแหง
แค่เสี้ยวก่อนเถอะฮ้อนแล้ว
บรรยากาศ
หวนแล้วเอานี่เว้นเลย
ฮ้อนเลย
จนแล่แล้วตอนนี้นะแล่แท้แล่ว่า แซ่บป่ะตัว
โอ้น้ำมัน
มีมีสไลด์เนาะ สไลด์มีสไลด์โอ้กำมัน
แพ้ว
แซ่บป่ะ
มันมัน
เฮ้ย
อืม
เค็มๆว่ะ
เนาะ
เนาะ
รสสดสดสดมันจางกันบ่
เค็ม ไอ้เค็ม
นี่เอาย่างออกมาหลังจากที่เราไปกินน้ำอ้อยเนาะทุกคนภาพบรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะอันนี้ก็สิเป็นตลาดที่เขาเจ้าขายอยู่นำแคมทาง ตลาดที่เขาเจ้าขายอยู่นำแคมทางก็สิเป็นประมาณนี้ นี่ เราก็สิพากันย่างกลับที่พักเนาะ อืม อ่า นี่ทุกคนเบิ่งโรงแรมอยู่นี่ปู้ความใหญ่ บรรยากาศ อ๋อ รถบ่ติดเลยทุกคน แถวทะเลนี่ อันนี้แม่นเขาเจ้าก็ขี่รถเลาะกันแบบนี้แหละ คุณมีรถแบบนี้อีกเด้ ยังมีหลายแบบอยู่ อันนี้จะเป็นร้านอาหารมันกำลังล้างปูล้างปลา เขากำลังย่างเมื่อที่พักเนาะ อันนี้จะเป็นฮ้านเฝอเนาะ บันคำ ฮ้านเฝอข้าวผัด น่าจะเป็นประมาณร้านอาหารตามสั่งประมาณนี้ที่เนาะตัวเนาะ
แม่น
อือฮึ
อยู่ดีนี่คนเที่ยวไปเที่ยวมาน่ะหลายหลายคนเนาะ
เนาะ
แล้วก็คือว่าบ่มันบ่ได้มีแต่แขกเวียดนามนะที่มีคือเราเนี่ยมีทั้งลาวทั้งไทยทั้งแบบ อยู่แบบไกลๆก็มีทั้งฝรั่งทั้งอังกฤษทั้งหยังมีเบิดเนาะทุกคนเนาะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยเราเห็นอ่ะรถรถคนลาวมา รถเสียงขวาง
แม่น คนมาเที่ยวเนี่ยหลาย
แม่น
ห้านเนี่ยก็เฮ็ดห้านจังไดก็ยังมีคนมีลูกค้าตลอดนะ
มีรถแท็กซี่มีรถขนส่งหลายหลายแบบ สบายเลยมาเที่ยวนี่นะพกพกแต่เงินมาอย่างเดียว
แม่แล้วอยู่บริเวณแคมป์ทางนี่ข่อยมักที่สุดมีต้นไม้ใหญ่ๆให้ร่มสบายๆย่างมานี่
เออเนาะ คนเวียดนามผิวเขาสิดีดีทุกคนผิวขาวผิวใส
แม่น
ผิวใสจนแบบขาวแหงจนเห็นว่าเส้นเลือดพู้นแหละ
แม่น
อืม สังเกตว่าเขามักกินมะพร้าวเนาะ
นั่นล่ะ
แบบเออเนี่ยห้านไหนก็ขายได้มะพร้าวเต็ม
โอ้ยมะพร้าวนี่อยู่ทะเลอยู่ทะเลอยู่ไสก็อยู่ทะเลจังไดก็มีมะพร้าวนะ
เนาะ เนาะ ทะเล
อยู่นี่ บ่อนพักอิหยังนี่โอ้ยโคตร
หลายเลย
โคตรม่วน
แต่ว่าเหนียวโตแฮง
เหนียวโต ข้อยก็เหนียวคือกันอยากไปอาบน้ำ
แม่น
อาบน้ำแต่งตัวดีๆแฮ่งจึงสิไปไสแล้วจึงไปเพราะว่ามัน
เนาะ
มุดมัดบ่มักข้อยทะเล
ใกล้วะ
ถ้าเลือกภูเขากับทะเลน่าจะเลือกภูเขา
โอ้ยอยากเล่นอันนี้อยากเล่นอันนี้
ยังรีบมาต้อยไป รู้สึกว่าแต่ละคนนี้เขียวทุกคนเลยเดี๋ยวนี้ เขียว
เดี๋ยว
ตอนมาลุงเด่นนางผิวใสๆอยู่แบบ ลุงเด่น
ใส่เสื้อแต่ว่าใส่เสื้อช่วยไม่ไหวมันร้อนอ่ะ
ทุกคนลุงเด่นไม่ได้เป็นคนดำนะเป็นคนขาว แต่ว่าลุงเด่นมานี่ก็คือ
ช็อกโกแลต
<laughs> ตัวย่อยนี่แห้งดำหมดแล้วนี่แห้งดำไปอีก
โอ้ยบ่ให้เว้าอยู่แล้วข้อยนะ
เออ
แต่ว่าคนเวียดนี่เขาจะอยู่แล้วเขาจะขาวเว้ยเอาอยู่แล้วเขาดำ
เขาจะไม่ได้สนใจนุ่งเสื้อแขนยาวอีหยังเลย แบบอาบน้ำทะเลแบบสบายใจเชิมแบบบยานดำบยานไม่อย่างเลยนะ อ๋อ ขายปลาหมึกขายปลาแห้งขาย
ไปฮื้อ
มีกะปิมีน้ำปลา
อันนี้ออกมาแล้วเนาะ
เขาตากแดด
บาง
อืม
เขาตาก
Hàng đó là mực ngon đấy. Mua cái giày nữa không? Có mua cái ngon hơn nữa không?
Không biết.
อ่า
Không phải người Việt này, người Lào. <laughs>
งอนงอน
Mực ngon à, mực xẹp.
นี่
Mực xẹp xẹp.
เรียกเรียกหมึกเหมือนกันเหรอ
Cá mực.
กาหมึก
Cá mực như là cá mực.
อืม
อ๋ออ๋อกาอ๋อแต่หมึกเหมือนกัน
บรรยากาศเนาะ
Mực ngon ngon.
สะอาดสะอาดเด้ บรรยากาศอยู่เวียดนามนะสะอาดสะอาดเด้ ตัวอันนี้เป็นตุกอย่าง เดี๋ยวเห็นตุกอันนี้ ตุกอย่างลุงเด่น เว้นตุกตอนเฮาแกงใส่อันวะ
เอ้ย
อ๋อเคย
เนี่ยเคย
ที่เขาเจ้าเฮ็ดปัดเฮ็ดอันกะปิฮันเด้
โอ้ยกะปิ
อืมเขาจะมาตากแคมทางแบบนี้เลยวะ
เออ
โอ้เป็นตุกแบบนี้เลย
แล้วก็สิไปให้แล้วก็ขาย
เออเนาะ แล้วก็สีนัวมาก อืม บรรยากาศนี่ก็สิมีทางตีสนุกเกอร์สนุกเกอร์อันเดอร์ครบหมด เวลาเขาย่างกายฮ้านทุกฮ้านเพิ่นก็
Nó ngồi chỉ có cả mà
เพิ่นก็สิถามเข้ามาถามเข้ามาอ่าเอิ้นลูกค้าประมาณเนี้ย
เขาบริการดีเนาะ
แม่น
เขาบริการดีหลาย
ก็สิเข้ามาเอิ้นลูกค้าเลี้ยวขวาบ่เฮาแม่นบ่แม่นอ่ะ
แม่นแล้ว
เลี้ยวขวาเนาะ
เลี้ยวขวานะ
โอ้กะปิเวียดเต็มเลยแนวก็สิเลี้ยวขวานี่โอ้จื้ออยู่
ไม่เห็นหว่า
แม่น
แม่
แม่นมันก็สิคือฮ้านบ้านเฮาเนาะ
เหมือนกันหมดเลยว่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวมีอะไร
อาบอาบน้ำก็จะออกไปเนาะ
โอ้ย
อ่าก็สิคือฮ้านบ้านเฮานะมีก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวมีอะไรสิ
มีเฟอมีอาหารตาม
มีอาเฟอร์มีอาหารตามสั่ง
มีอาหารทะเล
อาหารทะเลมีอะไร
มีติดทะเล
มือ
แอมเออ
คือเพิ่นก็ที่เอิ้นถามแต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ภาษาก็เลยแบบแต่ยิ้มแบบยิ้มใส่
ยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มก็โบกมือ
เออ
เป็นนางแบบเลย
ฮะ เพิ่นกำลังมาแล้วอันนี้ก็คือเป็นเขตที่เฮาพักเนาะเฮาจะเลือกพักเฮือนพักเอาทุกคนเพราะมันจะ save ราคากว่าเนาะนี่เขาจะบีบแก่เป็นเรื่องปกติเลยขี่รถนะนี่เป๊ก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 เพราะตอนแรกมาคนก็จะออกมานั่งนี่ภาพบรรยากาศเนาะอยู่ระหว่างเส้นทางเฮาเมืองเฮือนพักที่เฮาพัก
ก็มากินเลยก็มาพี่กินเลย
โอ้คิดว่าสิต่ำกันแล้วยังบ่ต่ำกันสิเนาะพูดนะโอ้สุดยอดเลยโอ้
ตาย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 
คือเป็นเรื่องปกติเลย
เออพ่อไป
ใส่แก่คุ้มค่าขนาด
เออ
ของดาบไปลูก
เออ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 อยู่
นี่
ไปเอาเนื้อ
อ่า
อันเหนียว
อันเดียวอ่ะ
ปีกปีก
อันเหนืองเหนืองเหนืองบีบี
ต้องสั่นให้สัญญาณกันเพราะว่ามันเป็นสี่แยกแล้วมันบ่มีอ่ะเขาเอิ้นอันเดียวว่าบ่มีไฟแดงเนาะจอดต้องบีบปีกปีก
เออที่ที่เวียดนามไฟแดงน้อยเนาะ
เออ
เขาเจ้าแบบเขาเจ้าแบบว่านะ
ต้องระวังกันเราเองต้อง
ให้เห็นให้หู้ก่อนว่าเขามานะ
เออ
ยางมาเขาจะขี่ไปเลย
แม่น
เขาจะขี่ไปแต่เขาเจ้าแบบบึ้ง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 มาเลย
เบิ่งเบิ่งเขาเจ้าอันดองพักดองอะไรอยู่แบบนี้เลยเนาะทุกคนนี่โอ้คุณ
เอาเอาเบิ่งไว้
เป๊กเป๊ก เขาเจ้าขายผักขายเนี่ยอยู่แคมทางแบบนี้เลย
อยู่ทางโค้งเนาะ
อืม
ตลาดนี่ก็หายากเลยตลาด
เนาะ
ตลาดที่เขตนี่นี่จะบ่ค่อยมีปานใด
ดองผัก ดองมะเขือ มีผักมีมะนาวอู้มะนาวลูกน้อยๆมะเฟือง หอมขายแบบนี้เลยเด้
แต่ว่าส่วนหลายนี่เขามักไปเฮ็ดแกงเนาะอยู่เวียดนาม
เออเนาะ
เฮ็ดแกงเฮ็ดหยังนี่ก็คือว่าคักอยู่ได้เบิ่งเขาเจ้าซอยขายแบบนี้เลยบัดนี้
เออไปบอกจะไปบอกมีตัว
ไป
ไปบอกเขาจะขายมีมังนัดดู
ใส่
นี่ อยู่นะเฮือนพักตัวเขาพักไง
อ๋อ
อันนี้เป็นโซนที่เขาพักเนาะทุกคนเนาะ เย็นดีอยู่ จะไปเบิ่งเขาเจ้าขายมังนัด โอ้มึงไหม
จันละมักเสียงบีบแกเขานี่นะ
ตัวว่าตัวต้องมาขี่รถมาแล้วมาบีบแก
แม่นข่อยสิซ่อมนะคันขี่รถจักรนี่ข่อยสิซ่อมมือแล้วนี่เหรอ
เออ
เกี่ยวมาติ๊ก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 อยู่ซาใจอยู่ว่านี่
นี่ เขาเจ้าขายมากอ่ะ
อันนี้อยู่บริเวณหน้า
หน้าเฮือนพักเขา
หน้าหอพักเนาะ
ขายมังนัดขายมังมี
แต่ว่ามักอันนะ
ขายไข่เนี่ยตัว
เบิ่งจากอันนะมักอันนะ อย่างก็มักมี่น่ะอยู่พี่นี่เขาเจ้ามักเจ้ามักบ่มักมี่
ฮะ
ก็ธรรมดา
ก็ทำอะไร
รู้สึกเอาไปทางไหนก็เห็นเขาเจ้าขายมักมี่หลายขนาด
ช่วงนี้น่าจะเป็นฤดูกาลมังมีติ
ฮะ เจ้าสิไปไส
อยู่ไปซื้อมังมีนะ
บ่เจ้าสิไปไส
เอา
เครื่อง
เออ
โอเคโอเค
ไปไป นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่อ่ะนี่นี่เบิ่งเบิ่งเลยตัว เบิ่งน้อยๆขี่รถที่กับแม่
เออ
เออ
นะฮักนะฮักนะทุกคนเนาะบรรยากาศที่นี่ผู้คนกะ
เนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการมาเวียดนามครั้งแรกของอูกับโตยก็มาลองทางทุกคน
แล้วก็อันนั้นเด้อ
บางทีโอกาสหน้าอาจจะได้มาเอง
แม่นแล้วก็เวลาไปห้านค้าห้านอย่างนี้
แม่น
เรื่องการสื่อสารนี่อย่าไปซี่มั่ว
แม่น
เขาเจ้าถามอย่างนี้เอามือไปทางหลังรถเอามือจกของโซ่ไปก็ได้บ่ต้องซี่คันซี่นี่เขา
แล้วก็ แล้วก็จะเฝ้านั่งแล้วก็จะเฝ้านั่งเฝ้า
คันซี่นี่มีปัญหาเลยอย่าเฝ้านั่ง หนึ่งอย่าเฝ้านั่งสองอย่าเฝ้าซี่คันว่าคันว่าสิกินอย่างต้องได้ล้มคนละเอียดก่อนบ่เฝ้าเอาบ่ให้เขาตักเทื่อบ่ให้เขาเฮ็ดอย่างเทื่อ
แม่น แม่น
คันว่าคันเขาเขาเขาเห็นว่าเขาซี่อย่างในนึงนี่โอ้อันนี้น่าแซ่บเนาะเขาอาจจะว่าอันนี้น่าแซ่บเพราะอันนี้เขาเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
แม่นบางเทื่อก็เป็นการที่แบบเขาตั้งยากเฮ็ดแบบนั้นก็มีบางเทื่อก็หนึ่งก็คือความบ่เข้าใจแต่ส่วนหลายเขาก็สิบอกว่าคนคนที่แบบประสบการณ์เคยมาเที่ยวแบบเขาก็สิบอกว่ามันอาจจะเป็นกลยุทธ์การขายของเขาแบบว่าเอาบ่เอาก็ตักให้ก่อนแล้วให้ทำท่าบ่ฮู้ประมาณนี้นะ
เนาะ แม่น อืมถ้าบ่ฮู้แล้วสุดท้ายว่าอันน่ะสุดท้ายก็ว่าอันน่ะ
เออ แล้วเราก็จะเป็นต้องได้เอาประมาณนี้
แม่น
อืมคืออย่างเช่นกินมักไข่หลังมื้อวานนี้ถ้วยห้าแสนนะ
บ่ว่าสิ บ่ว่าสิ บ่ว่าสิส่งคืนหยังว่านี่บ่ส่งคืนติหยังว่านี่นะ
เออ เออเวลาส่งคืนเขาก็ว่าส่งบ่ได้นู่นนั่นนี่เพราะว่าที่แรกเขาบ่ได้สั่งเออ
แม่น ตักมาแล้วเฮ็ดมาแล้วอย่างว่านี้เนาะ
แมนนี่ก็
อันนี้แหละทุกคนประสบการณ์การมาเนาะ
เนาะ
เฮ็ดให้เรารู้
นี่ นี่ลุงเดียนกับพี่ไฟอันนี้ก็อู้เขาขายนี่เลย ปิ้งหอย
เออดุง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 
หอยนางรม กินบ่ลุงเดียน
โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
กินอ่ะบ่กินติ
โอเคไปอาบน้ำก่อนร้อน
อ๋อ
ไปอาบน้ำเขาจะไปรอกิน
อาบน้ำก่อนเนาะพักผ่อนก่อนเนาะค่ะ จ้า นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศการมาเที่ยว
เหนือยาวสั กินกินอะไรทอดบ่ทอด
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ่ได้อาบน้ำมาทุกคนตั้งพากันมาเที่ยวชิวๆบรรยากาศสิเนอนเดี๋ยวครั้งหน้ามันอาบแน่นอน เดี๋ยวครั้งหน้าซิกับตัวย่อยเอารถมาเอง
นี่
เฮ้ยไปสำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย
แม่ว่าเดี๋ยวภาษาเวียด
ฮะ
แม่ว่าเดี๋ยววะ
โม
อือฮะไป
ลืมละ สบายดี